ก่อนช่วงโควิดมันก็จะเป็น interaction ระหว่างกันเป็น คุยกันต่อหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็มีการพูดคุยประชุมผ่านเคนบะ แต่หลังจากโควิดเนี่ยเราก็ใช้เครื่องมือที่เป็น Microsoft Teams ในการสื่อสาร เราจะคัดเลือกเรื่องการสื่อสารหรือ message ที่ค่อนข้างชัดและตรงประเด็น เนื่องจากว่าเรามีเวลาน้อยในการที่จะติดต่อกันใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็จะ pick up เอาหัวข้อที่ สำคัญตรงประเด็น is must ในการที่จะพูดคุยกัน แล้วก็ ทำให้ มีระยะเวลาในการตัดสินใจที่สั้นลง แต่ได้ผลที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ผมมองว่าดีนะครับ แล้วก็มีการ prioritize งานที่ จำเป็นและเร่งด่วน speed up ได้ดีขึ้นนะครับ ต้องถือว่า result ของงานออก speed up ได้ดีขึ้น ตัดงานในส่วนที่เป็น nice to have ออกไปบางคือพอมีโควิดเกิดขึ้นเนี่ยครับเรารู้เลยว่า หลายงานมากเมื่อก่อนที่เราทำอ่ะบางครั้งไม่เซิร์ฟกับ business requirement นะฮะมันเป็นการทำแบบ nice to have หรืออะไรพวกนี้แต่วันนี้พอมีโควิด เราจำเป็นต้องทำงานแข่งกับเวลา มันต้อง speedy ในเรื่องการตัดสินใจ เพราะฉะนั้น หัวข้อหรือ issue ในการพูดคุยเนี่ย จะชัดเจนขึ้นตรงประเด็นขึ้น แล้วก็ โฟกัสมากขึ้นนะครับ ดีขึ้นครับ ในอนาคตต่อไปซึ่งไม่นานนักเนี่ยก็จะ มีการ หา พูดง่ายๆคือ Top Management ที่เป็นคนไทยครับ และณตอนนี้เนี่ยก็มีการวาง process เพื่อที่จะสร้าง Talent Management ที่เป็น Local ให้มากขึ้น แต่ยังไงก็ตามครับ Talent ที่เราวางไว้เนี่ยหรือวาง Career ไว้เนี่ยมันก็ต้องได้รับมาตรฐานที่ทาง Mother Company กำหนดนะครับ ไม่ใช่เรากำหนดด้วยตัว Local เอง แต่เราต้องไปเข้า แพลตฟอร์ม แล้วก็เข้า ในส่วนที่เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดียวกันของทั้ง global Toyota แน่นอนครับเป็นโอกาสของคนไทยในการที่จะเติบโตได้เป็นระดับ top ของ Toyota ในเมืองไทย ซึ่งณตอนนี้ ก็มีโปรเจกต์ที่เรียกว่า Talent Management ซึ่งพยายามเอา Talent ที่เป็น Young Talent เพื่อที่จะมีโอกาสเป็น Future Executive นะครับ ตั้งอายุเล็กๆ มากขึ้นวางเป็น succession plan มากขึ้น แล้วเริ่มเห็นชัดว่า มีโอกาสที่คนไทยจะเติบโตได้รวดเร็ว แล้วสามารถไปดูแล แทนคนญี่ปุ่นได้มากขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นกู๊ดไซน์อย่างหนึ่งที่ทางโตโยต้าเองก็พยายามให้ความสำคัญกับ local executive มากยิ่งขึ้น เพราะว่า ก็มองว่าเราถึงเวลาที่ต้อง enhance เพื่อสร้าง motivation กับ คน local แล้วก็ สร้าง คนรุ่นใหม่ที่เป็นคนไทยขึ้นมาดูแลกันเองครับผม ตอนนี้โตโยต้ามีการปรับตัวค่อนข้างมาก มีการกำหนดมาจาก global policy เลยว่าให้แยกเป็น2 track ก็คือถ้าเป็น young talent จริงๆเนี่ยสามารถที่จะเป็น fast track lane ในการที่จะโปรโมทได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงเวลานี้เนี่ยในการจัดการด้าน HR นะครับในการวาง succession plan ต่างๆเนี่ยก็จะมีการแบ่งออกเป็น2 track track ที่เป็น talent กับ track ที่เป็น normal คือ talent เนี่ยสามารถที่จะ เป็น fast ได้ และอีกอย่างพยายามที่จะ ยุบรวมในส่วนที่เป็น organization ที่มี hierarchy มากๆนะครับ พยายามที่จะทำให้มัน shortcut มากขึ้นด้วยซ้ำไปครับ เพื่อให้ ตอบสนองกับ fast decision making และไม่มี layer ที่เยอะมากขึ้น คนที่จะโตแบบ fast track ได้เนี่ยต้องค่อนข้างได้รับ การ recognize นะครับ แล้วก็ต้อง prove ตัวเองพอสมควรครับ และที่สำคัญนั่นคือว่าการพิจารณานั้นเนี่ยนอกจากพิจารณาภายในแล้วยังต้องมีการทำโปรเจกต์เพื่อไปนำเสนอ ทางบริษัทแม่ด้วยนะครับ ก่อนที่จะเติบโตเป็นผู้บริหารระดับสูง ซึ่งเป็นการจอยโปรแกรมที่เรียกว่า LDP Leader Development Program ซึ่งก็ เป็นโปรแกรมที่ทาง Toyota เองนะครับ เป็นการนำเอาคนที่มีfuture ที่จะเป็น Executive มาเรียนร่วมกันจากทุกๆภูมิภาค แล้วก็ทำเป็นโปรเจกต์เพื่อไปนำเสนอนะครับ การทำงานในองค์กรนอกจาก เก่งเรื่องงาน มีความรู้เรื่อง business sense ที่ดีแล้ว มี initiative ที่ดีและสามารถ cross collaboration ได้เนี่ยผมว่าอันนี้จะ สามารถ drive องค์กรไปได้นะครับในฐานะที่เป็น ผู้บริหารยุคใหม่ นะครับคือผู้บริหารยุคใหม่เนี่ยควรจะเป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่เฉพาะเป็น initiator แต่ควรจะเป็น facilitator ที่ดีด้วย ในการที่จะ ทำไงให้ เกิด output จากการร่วมมือร่วมใจกันในการทำงาน ผมมองว่าตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือว่าเขาต้อง ที่คนญี่ปุ่นพยายามเน้นย้ำอยู่เสมอเลยนะครับ โดยเฉพาะของ โตโยต้า คือว่าเขาต้องเข้าใจความต้องการของลูกค้า มี customer oriented ที่ดี ตรงนี้สำคัญที่สุดในการที่จะคิดอะไรออกมานะครับ คนที่จะเป็น talent แล้วเป็น young talent เนี่ยต้องได้รับ recognize จากทุกๆภาคส่วนต้องพูดงี้ดีกว่า ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น direct boss ไม่ว่าจะเป็น other boss และที่สำคัญก็คือว่า ระดับ top leader ขององค์กรต้อง consensus กันว่าคนนี้เจ๋งจริง คนนี้ทำได้นะครับ แต่การที่จะ break through เรื่องของ seniority เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการให้ authorize หรือเป็น job enrichment ให้ opportunity ในการโชว์ผลงานมากกว่า คนที่เป็น talent เนี่ยจะถูก assign งานพิเศษ เพื่อให้เป็นการวัด มือพูดง่ายวัดมือของคนที่จะทำงานให้ได้โชว์ ศักยภาพเข้าไปจอยโปรเจกต์สำคัญ หรือได้เป็น working team ที่สำคัญในการที่จะนำเสนอ output หรืออะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น process อย่างหนึ่งนะครับ Toyota Way เนี่ยมี 2 เสาหลักนะก็คือ continuous improvement กับ respect ผมว่าใน pillar ที่เป็น respect เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นแก่นสำคัญเลยครับ ที่ทำให้การสร้างองค์กรโตโยต้าโดยเฉพาะการไปทำธุรกิจของโตโยต้าทั่วโลกประสบความสำเร็จ เพราะว่าโตโยต้าให้ความสำคัญกับ local หรือ local community มาก การที่จะไปอยู่ที่ไหน เขาให้ความสำคัญ กับ local นั้นๆ ซึ่งทางญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ ถึงมีการ training คนญี่ปุ่นก่อนที่จะมาอยู่ในประเทศนั้นๆ เลยทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยเข้าใจ culture ของคนใน local นั้นๆ ในประเทศนั้นๆ และที่สำคัญก็คือเขามาแบบ respect เขามอง ทุกคน ให้ความสำคัญกับ คน local ไม่เกิด discrimination ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของการเอาเปรียบหรือการดูถูกหรืออะไรพวกนี้นะครับ ผมว่าตรงนี้เป็นจุดแข็งอย่างมากก็คือ respect for people ที่คนโตโยต้าเองเนี่ย ให้ความสำคัญมากๆครับ เพราะฉะนั้นบริษัทญี่ปุ่นในเมืองไทยทุกๆ บริษัทเนี่ยก่อนจะมาเมืองไทยเนี่ยควรที่จะ มีการ orientation หรือ learning เรื่อง Thai culture เพื่อที่จะ brief ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำวัฒนธรรมอะไรที่เป็นข้อต้องห้ามสำหรับการที่จะอยู่ในเมืองไทย เพื่อที่จะได้ respect ซึ่งกันและกัน และในขณะเดียวกันจะได้เรียนรู้คนไทยไว้ล่วงหน้า นะครับ ซึ่งผมว่าคนไทยเองเนี่ยก็พร้อมที่จะประสานงานและรับฟังคนญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าเราโน้มมาทั้งสองฝั่งทำให้เรา working together ไปได้อย่างดีนะครับ
ผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการนะบริษัท Think People Consulting จำกัด ก็เป็นบริษัทที่ปรึกษาทางด้าน HR ทำระบบ HR ต่างๆ ให้กับธุรกิจในบ้านเราก็คือประเทศไทยเป็นหลักนะครับ ระบบ HR เนี่ยเห็นชัดเจนว่าคือเนื่องจากว่าบริษัทญี่ปุ่นส่วนหนึ่งที่เข้าไปช่วยเนี่ย Top Management บินมาจากญี่ปุ่น แล้วก็มาดำรงตำแหน่ง GM DGM ส่วนใหญ่ ส่วนคนไทยก็จะสูงสุดประมาณแถวแถว Manager บ้างนะอาจจะมี DGM บางฝ่ายที่ขึ้นมาได้ที่เป็นคนไทย สิ่งที่เกิดขึ้นแทบจะเรียกว่าสัก 70-80% ของบริษัทที่เป็นญี่ปุ่นนี่คือเขากำลังมองว่าจะหาคนไทยขึ้นมาอย่างไง มีอยู่ที่หนึ่งเป็นผลิตชิ้นส่วนรถยนต์เหมือนกันที่ประจีนเขามีนโยบายชัดเลยว่าจากนี้เป็นต้นไปพัฒนาคนไทยขึ้น GM ส่วนญี่ปุ่นจะไม่นำเข้ามาละ จะอาศัย control จากที่ประเทศแม่แล้วก็มา control คนไทยที่นี่ฉะนั้นคนไทยต้องเก่งขึ้น ก็เลยกลายเป็นว่าองค์กรพวกนี้ก็พยายามจะหา successor ครับ ที่หลังจากหมดวาระชาวญี่ปุ่นตรงนี้กลับประเทศไปแล้ว เขาจะต้องมีคนไทยขึ้นมาดูแล ก็จะเป็นแนวแบบนั้นเยอะทีเดียวครับผม คือพวกนี้เวลาเขา develop เนี่ยส่วนหนึ่งที่ผมเจอคือจะเป็นผู้บริหารชาวญี่ปุ่นที่คิดใหม่ ส่วนใหญ่จะยังหนุ่มอยู่ นะฮะอายุแบบวัยกลางคน 30 ปลายๆ40 ต้นๆ พวกนี้เป็นกลุ่มผลักดันค่อนข้างแรงทีเดียว นะมีอยู่ที่หนึ่งผู้บริหารคนนี้มาจากญี่ปุ่นแล้วเป็น HR ด้วย แล้วก็มาอยู่เมืองไทยดูแล HR แล้วก็บอกว่าเราต้องมีระบบนี้แล้ว แล้วเขาก็เป็นตัวเชื่อมมา มันเลยทำให้ระบบที่นี่ไปได้ค่อนข้างเร็ว เพราะว่าเขาเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้บริหารชาวญี่ปุ่น แล้วก็เชื่อมระบบของคนไทยเพื่อทำให้ผู้บริหารชาวญี่ปุ่นที่อายุเยอะๆมองว่าเฮ้ยคนไทยก็พัฒนาได้ นะเขาก็เป็นตัวที่บอกว่าเอาคนนี้เข้ามาร่วมประชุมด้วยสิ คนนี้เรากำลังจะวางเป็น successor ทำไมไม่ให้เขารู้ข้อมูลเลยล่ะอย่างเงี้ยฮะพอมีตัวเชื่อมที่ดีเนี่ยชาวญี่ปุ่นน่าจะไว้ใจคนญี่ปุ่นด้วยกันเองมั้งครับตรงนั้นนะฮะมันก็เลยทำให้เกิดความเหมือนกับพอมีความไว้วางใจเขาก็เลยเริ่มที่จะผ่อนคลายความคิดตรงนั้นว่าคนไทยไม่เกี่ยว ก็เริ่มที่จะมีผู้บริหารคนไทยเข้ามา ร่วมประชุมมากขึ้น ส่วนใหญ่คนไทยที่เป็นตัวเชื่อมที่ดีจะเป็นคนไทยที่อยู่เป็นลูกหม้อมานาน แล้วทำงานให้ญี่ปุ่นเห็นชัดเจนว่าเอ้ยนี่มีฝีมือจริงๆ สั่งอะไรไปทำได้มีผลลัพธ์ที่ดีเห็นไว้วางใจมันจะเกิดขึ้นนะครับ อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันที่บอกว่าผู้บริหาร มักจะตัดสินใจอยู่แค่คนเดียวกลุ่มเดียวพอเอาคำว่าคล่องตัวมาใช้เนี่ยอาจารย์เนี่ยครับ มันกลายเป็นว่า top ตัดสินใจคนเดียวไม่ได้มันต้องกระจายอำนาจลงข้างล่าง พอกระจายอำนาจลงข้างล่างทำยังไงให้เชื่อใจมั่นใจนั่นแปลว่าคนก็ต้องถูกพัฒนา มากขึ้นเพื่อทำให้ผู้บริหารเชื่อแล้วก็มั่นใจ นอกนั้นถ้าเป็น working style เรื่อง flexible มันวิ่งมาตั้งแต่แบบ อย่างเอาอย่างระบบ HR ที่ช่วงนี้แล้วกันนะครับคุยกันเยอะเพราะเนื่องจากช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาเรา work from home บ้างเราค่อนข้างยืดหยุ่นในเวลาทำงานกันเยอะมันก็เลยไปเชื่อมกับเรื่องของ benefit นะครับ ที่บอกว่าอนาคตเฮ้ยทำไมเราไม่มีระบบที่เป็น flexible benefit ขึ้นมา แทนที่จะบอกว่าพนักงานทุกคนกิน benefit แบบเดียวกันแบบนี้ทั้งที่บางคนบอกไม่ได้ใช้เลยตัวนั้นอะ จากเดิมต้องเข้าออฟฟิศบอกเฮ้ยไม่ตอนนี้เราสลับกันได้แล้วนี่สลับกันได้นั่นแปลว่ามัน flexible มากขึ้นงั้นกฎเวลากฎเกณฑ์การเข้างานการต้องตอกบัตรเอ้ยมันต้องหายไปหรือเปล่าเนี่ยพวกนี้มันจะ flexible หมดเลยนะรวมถึง benefit ที่เลือก อนาคตผมว่ามันเข้าข่ายนั้นจริงๆเพราะว่าคนไลฟ์สไตล์ถ้ามองจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตคนไม่เหมือนกันเลย ผมว่าทั่วโลกเป็นหมดฟังไม่ค่อยเป็น ใช่ไหมฮะลูกน้องพูดอะไรมา บางทีไม่ค่อยเข้าใจเลยคือฟังเพื่อที่จะโต้ตอบมากกว่าที่จะฟังเพื่อจะเข้าใจคนอื่น แต่ถ้าเราฟังเพื่อเข้าใจเราก็จะบอกเฮ้ยทำไมคุณถามอย่างนั้น คุณรู้สึกยังไงไม่ happy ตรงไหนใช่ครับผมเราก็จะได้ขุดเข้าไปถึง ตัวรากของสาเหตุมันให้เจอ เราจะเห็นว่างานที่ทำซ้ำๆด้วยตัวคนทำอย่างเดียวเราจะไม่จ้างคนทำ อนาคตจะให้หุ่นยนต์ทำ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเช่นว่าเอามาแบบอะไรนะติดสติ๊กเกอร์1อัน1อันอย่างเงี้ยตอนหลังเขาดีไซน์เครื่องจักรมาอันนึงไม่ต้องใช้คนด้วยมันติดแม่นกว่าด้วย <laughs> ตืดๆแล้วคนคนนั้นเอาไปทำอย่างอื่น นั่นแปลว่าคนคนนั้นก็ต้องไปเพิ่ม skill บางอย่างในการทำงาน ถ้าคนคนนี้ไม่ได้เข้าทุกวันนะฮะเขามาสัปดาห์ละครั้งเดือนละครั้งและไอ้ตรงที่ต้องใช้คนพวกนี้ใครทำในองค์กรก็ต้องมีคนคนหนึ่งที่บอกว่าวันนี้ต้องไปรับหน้าที่ช่วยดูตรงนี้ด้วย เพื่ออะไรเพื่อให้งานมันยังคงเดินต่อได้นั่นแปลว่าเขาก็ต้องมี skill มากกว่า1จุด แนวโน้มอนาคตที่คนทำงานอาจจะต้องมีเหมือนกับฟรีแลนซ์มากขึ้น อันนี้มาจากต่างประเทศนะครับที่เขาใช้คำว่า gig worker GIG นะ gig เนี่ยคือ temporary work อะถ้าไปเปิดดิกภาษาอังกฤษคือทำงานแบบไม่ได้เป็นพนักงานประจำคนพวกนี้จะมีมากขึ้นในอังกฤษเขาวิจัยมาบอกว่ามีประมาณ 30% ของ workforce แล้วนะตอนนี้ ที่ ยืนยันว่าตัวเองเป็นฟรีแลนซ์เป็น gig ไม่เข้าเป็น permanent ที่ไหนเลย ผมมีเขียนไว้คือมันต้องมีคำว่า portfolio เป็นตัวสำคัญอย่าง HR จะต้องเก็บข้อมูลของคนในองค์กรไว้ สมัยก่อนเราอาจจะเรียกว่า HRIS แต่ศัพท์ปัจจุบันมันกลายเป็น <laughs> ศัพท์อย่างเงี้ยมันก็คือข้อมูลของคนคนหนึ่งว่าเคยผ่านอะไรมาตั้งแต่ต้นทาง เข้ามาด้วยอะไรเข้ามาโตที่นี่อบรมอะไรมาบ้าง ถูกส่งไปไหนมาไหนกลับมากลับไป <laughs> ย้ายไปไหนพวกนี้มันจะต้องเก็บไว้หมดเลยอะถึงเวลาจะคุยกันเนี่ยว่าใครคือ talent เนี่ยเราสามารถจะเอาพอร์ตนี้เปิดขึ้นมาในระบบแล้วก็หาข้อมูลได้หมดเลยใครพร้อมคนที่1ใครพร้อมคนที่2คือ HR บ้านเราไปเน้นเรื่องของ payroll ซะเยอะ พอพูดถึงระบบเป็น payroll ไปหมดเลยไม่ได้เป็นระบบแบบเนี้ยว่าสมมติผลงานอีกที่หนึ่งก็แยกระบบผลงานไปอีกจุดหนึ่งระบบพัฒนา competency ก็ไปแยกอีกเครื่องมือหนึ่งจริงๆพวกนี้มันต้อง center หมดนะครับเป็นระบบที่เชื่อมกันได้หมด พอไปถึงเวลาเรียกผลงานอ้าวผมไม่มีอ่ะต้องไปหาอีกฝ่าย <laughs> นี่มันก็เลยกลายเป็นว่าหาข้อมูลไม่ครบสักทีมันเลยต้องแบบ อัดเข้ามาอยู่ในพอร์ตเดียวกันทั้งหมด แล้วเดี๋ยวนี้เครื่องมือก็เยอะหาได้แอปพลิเคชันสมัยใหม่เต็มไปหมดเลย